lens วายเดิม นิ้วเน่าหน่อยน้ำมัน lens วายเดิมครับของ runcam lens ยี่สิบห้ามิลลิเมตร ไอ อาร์ ถ้าใครซื้อมาแล้วไม่มีฟิลเตอร์ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวมีลิงก์ใต้คลิปนะฮะ วิธีหาฟิลเตอร์มาใส่ อุปกรณ์ก็ชุดเดิมแหละ เอ่อ บางคนโชคดีได้ lens มาแล้ว มันใส่เกลียวตัวเดิมพอดี แต่ผมโชคร้าย ตัว lens มันจะต้องสูงกว่าตัวเบ้าเดิมนิดหน่อย โอเค มา ที่เราจะต้องใช้ก็คือนี่เลย ตัวเบ้า ircut ตัว lens อะของกล้องวงจรปิดเก่าๆนะครับ ถอดออกมาได้แล้วก็ยังไง มันจะมีกาวติดที่ขอบ นี่นะครับ เราเฉือนเฉพาะตรงนี้นะฮะ แนวนี้ แนวที่มันติดข้างล่าง ก็จับอย่างนี้ จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งดัน เปิดไฟ <coughs> จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้ง ดันอย่างนี้ เนี่ย ดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนมันหลุดระวังเลือดสาด แล้วก็บิดออกมาได้เลยนะครับ บิดออกมาแล้วเป็นยังไงต่อนะฮะ ไอ้ตัวนี้มันใช้ได้ป่าวะ บิดออกมาแล้วก็ ถอดออกมาครับ เราจะใช้ตัวนี้เลยนะฮะ ฝาหน้ามัน ส่วนฟิลเตอร์เราก็ขโมยจากมันนี่แหละ มีประโยชน์มากเลย อันนี้เป็นตัว อ่า โอเค อันนี้เป็นตัวที่ผมถอดฟิลเตอร์ไปแล้ว เราจะใช้ชุดนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะถอด ถอด lens ออกจากเบ้านี้ออกไป มันก็จะเป็นฐานนะฮะ อ่า แล้วยังไงต่อ มาที่ runcam ครับ แกะ cover ตูดออก ดึงแบตออกนะครับ ถอดสกรูสี่ตัว ถอดตัว cover หน้า cover หน้า ถอดสกรูออก ชึบชึบนะครับ โอเค ทีนี้ก็ค่อยๆงัด ตอนนี้ระวังนะครับ ระวังโคตรๆเลยนะฮะ ตอนงัดบางครั้ง บางครั้งบางที เซ็นเซอร์มันจะติด ติดอยู่กับอีกฝั่งที่ไม่ใช่บอร์ดนะครับ ต้อง ต้องเอาเนี่ย เห็นเซ็นเซอร์ไหม เซ็นเซอร์มันจะติดอยู่กับตัวนี้ บอร์ดมันอยู่ฝั่งนี้ มันจะง้างให้มีปัญหาได้ สายแพรมันจะมีปัญหาได้ วิธีแก้คือ เรางัดขึ้นแล้วก็ดู ดูตรงตูดมันเนี่ย พอเห็นเซ็นเซอร์มันติดอยู่กับชุดบนใช่ไหมเราหาไขควงอะงัดลง ไขควงยาวหน่อยหรือว่า เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็งัดกับฝาลงนะให้เซ็นเซอร์มันค่อยๆงัดสองข้างให้เซ็นเซอร์มันหลุดตามมา หลุดตามมาแล้วยังไงอ่าเป็นอย่างนี้ ตัวแรกมันจะมี lens ตัวนี้อยู่นะฮะ เราอย่าเพิ่งแกะเราทำนี้ก่อน ปล่อยมันกัน อ่าสมมตินี่ lens อยู่อย่างนี้อ่า แกะเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆงัดนี่ครับแผงล่างออก มันจะหลุดมาทั้งชุดนะครับอันนี้ระวังมากๆเลย ทำไงต่อแกะตัวนี้ยกขึ้นจึง แล้วก็ดึงออกนะครับ อ่าวงจรพยายามอย่าไปโดนมันยิ่งหน้าหนาวไฟฟ้าสถิตกระโดดใส่พังเลยนะครับ พอมาได้ตัวนี้มันจะมีอะไรมีกาวครับ หนึ่งด้านสองด้านครับกาวสองด้านเลย เราก็ทำเหมือนเดิมครับกดแล้วดันดันออกทั้งสองด้าน ดึงเซ็นเซอร์ออกหมุนออกปึ๊กนะครับ อ่ะปัญหาของผมก็คือสมมติอันนี้เป็น lens ตัวใหม่ ถ้าผมใส่เข้าไปมิดแล้วขันเข้าไปหนึ่งเกลียวภาพเบลอเลยครับ ที่มันใช้ได้ก็คือมันจะต้องลอยอยู่แบบนี้ อ่ะทีนี้จะจะจับมันยังไง จับไม่ได้ครับ ก็ต้องใช้ นะเซ็นเซอร์ตัวนี้ไว้ก่อน ต้องใช้นี่ นี่คือ ไอ้นี่ไง ตัวนี้แหละครับ แล้ว ทำไมมันเหลือแค่นี้ก็เพราะว่าผมใช้คีม นี่ตัดกึบกึบ อ่า ระยะที่ผมวัด ดูนะ มันจะประมาณนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะแหว่งแหว่งเพื่ออะไร เพื่อรับ ตัวนี้ครับ แม้มันจะขึ้นไม่ได้ส่วนไอ้ด้านกว้างลงตรงนี้ นะ ประมาณนี้ ชึบ แล้วด้านเล็กเนี่ย มันก็จะรับตรงนี้ ปึ๊บพอดีนะครับ โอเค แท็กติกในการวัด แท็กติกในการวัดก็คือ เอามาทาบเลย นี่ เห็นไหม แล้วก็ดูระยะเอามีดขีดเป็นรอยเป็นรอย เอาคีมตัด นี่ครับนี่มันพลาสติกตัวนี้นิ่มมากคุณตัดกึบตัดกึบตัดกึบไปเรื่อย แต่งเนาะให้มันพอดีให้มันพอดีกับเบ้าเนี้ยให้มันสามารถที่จะ แหย่ลงไปครึบ แล้วก็ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดได้ยินเสียงป่ะมันแน่นนะครับ ให้มันแน่นเดี๋ยว ตรงนี้มีปัญหาจะทำยังไงเดี๋ยวเอาโอลิงยัดครับ ให้มัน support อ่ะมาส่วนตรงที่มีปัญหาต่อไป แค่นี้มันไม่จบ lens ตัวนี้เวลายัดอันเนี้ยมันจะโคตรแน่นเลย ถ้าถ้าไม่แน่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าถ้าคุณใส่ของคุณแล้วมันหลวมก็โอเคเลย ก็แค่ดันออกมา มันสามารถปรับได้อยู่แล้วพอประกอบเข้าไป แต่ของผมแน่น ของผมทำยังไง ผมใช้ดอกสว่าน เจ ดี เจ ดี คู่กับตัวดอก taper เดี๋ยวให้ดู นี่ taper taper มาทำไม เพื่อมาคว้านครับ คว้านรูเพื่อจะไปรับกับตัวเซ็นเซอร์นี่ เห็นไหม ให้ให้มันจมลงมานิดนึง นี่ก็ยังไม่ยังไม่โอเคนะ จมลงมานิดนึง เดี๋ยวผมว่าจะทำยังไง เพราะมันต้องซีลแสง ถ้าไม่ซีลแสงอ่ะ มันจะกลายเป็นสีม่วง แสงที่เข้าไปอ่ะ เพราะว่า ฟิลเตอร์มันอยู่ด้านหน้า lens มันอยู่ด้านหน้า lens ทีนี้แสงที่อยู่หลังฟิลเตอร์มันจะม่วงนะครับ โอเค แล้วก็ตัวถัดไปก็คือตัวนี้ ดอก เจ ดี เอามาเพื่อ ล้างเกลียวเห็นไหม เกลียวตอนแรกมันเต็มถึงนี่แล้วนะ นี่ แต่ว่าผมล้างออกไปครึ่งหนึ่ง เพื่อให้มันหลวมหน่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้ ทีนี้พอ พอได้แล้วทำยังไง นี่ระวังฝุ่นนะ ระวังฝุ่นเข้า พอได้ทำยังไง ประกอบครับ ตัวนี้เห็นไหม มันไม่มี ircut มา ผมเอา ircut จากไอ้นั่นแหละ ไอ้นู่นอะยัดเข้าไป แล้วก็โอลิงกรอกตามนะฮะ <coughs> ระยะที่ใช้งานนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ นี่ เห็นไหม มันเลยออกมานิดหน่อย มันถึงจะใช้ได้นะครับ โอเค มาประกอบกันนะฮะ เอา เซนเซอร์ลงไป น่าจะผิดด้านนะ โอเค ก็วงจร ระวังพวกฝุ่นพวกอะไรให้ดี ตัวนี้ก็ง้างนะครับ ง้างขึ้น รอเลย เสียบ เสียบเข้าไปประมาณนี้ แล้วกดลงกึ๊บ แล้วก็ดูขอบนี้นะครับ ให้ให้สนิท ลงให้สนิท ต่อไปก็เอาตัวนี้ลงนะครับ เอาด้าน เนี่ย แต่คุณตัดคุณก็รู้ว่าต้องเอาอันไหน เพราะว่ามันพักหนึ่งอะ โอเค นี่นะครับ นี่ เห็นไหม เราก็สามารถจะหมุนปรับได้ เดี๋ยวผมจะต้องซีลตัวนี้ อาจจะเป็นโอลิง เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึง แล้วก็นี่ พอดีเห็นไหมครับ แล้วนี้ก็เดี๋ยวหาวิธี แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคนะฮะ ใครใช้อะไรก็ได้ ผมว่าจะใช้โอริง ใส่บ๊อบเข้าไปพอดี ขันน็อตประกอบ ตอนประกอบก็ทดลองนะครับ กดเปิด อย่าเพิ่งใส่น็อตนะครับ ลองก่อน โอเค นี่ใช้ได้ เรียบร้อย แล้วก็ไปหมุนปรับในแอปเอา โอเค สวัสดีครับ